สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ จากที่เช็คสิทธิ์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ กดไปตามลิงก์ที่ลองเมนให้นะครับ เข้าไปใน หน้าเว็บของสปสชนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ดูเลยนะครับ ค่อยๆเข้าไปคลิกไปนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดจะอยู่ขวามือนะครับ กดลงไปเลยคลิก เข้าไปเลยปึ๊บนั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อยเข้าไปครับ ก็จะมีเลื่อนลงไปจะมีไอ้ Authen เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ อยู่อันหนึ่งก็กดเข้าไปเลย นะครับ Authen เอ็ม เอ็กซ์ กดเข้าไปแล้ว รอเวลาสักครู่นะครับ รอครับรอ เน็ตมันช้านะครับ คนทำอาจจะแก่เล็กน้อยนะครับ แต่หน้าตาดีนิดๆนะครับ ดาวน์โหลดมาถ้าใช้ Firefox นะครับ จะเห็นการดาวน์โหลดอยู่ กดดาวน์โหลด Authen เอ็ม เอ็กซ์ เลยนะครับ ถ้าใช้ Firefox จะเห็นดาวน์โหลดอยู่ขวามือข้างบนนะครับ save save ไปเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ Chrome จะเห็นดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดนะครับ อยู่ ข้างล่างนะครับ อันนี้ผมก็กด Net Framework ไปด้วยเลยนะครับ เผื่อใช้นะครับ แต่ของผมมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ กด Extract ไป Extract ไฟล์ไปนะครับ มันจะขึ้น D นะครับ Authen เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แล้วกด yes กดทับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้กดโค้ดไปนะครับ ปิดไปให้หมด นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ย่อลงไปนะครับ ถ้าใครใช้ Authen เอ็ม เอ็กซ์ อยู่ก็ดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าได้ อย่าลืมเสียบบัตรประชาชนด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ใส่ password ไป นะครับ นี่ จบแล้วนะครับ นะครับ ก็ใช้ได้ คุณก็จะใช้ได้เลย นะครับ อ่า นะครับ เข้าไปดูเช็คสิทธิ์ได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ อ่า เข้าไปนะครับ อันนี้ของ นิ้วลายหนึ่งแหลมทองนะครับ อ่า เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้แล้ว สำเร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับอีกรูปแบบหนึ่งในถ้าเห็นจากหน้าดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเห็นเป็น Authen นะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวคลิกกลับไปก่อน คลิกกลับไปก่อน นะครับ นี่ Authen สี่ เอ็กซ์ เป็นลิงก์ อีกอันหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ Authen สี่ เอ็กซ์ ถ้าที่ผมแนะนำในอินบุรีฮาเฮก็คือ มันก็จะเอามาจากคุณอะไรวะอดิศัยจากชลบุรีนะครับ ก็ทำลิงก์ไว้ให้ แต่ก็อันนี้ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดไป ไปฟอกอยู่ด้านบน ถ้าโครมจะอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า Internet Explorer อาจจะมีคนใช้น้อยเนาะ ก็ไม่กล่าวถึงนี้รอดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ ปึ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จปั๊บดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิก มากด next แตกไฟล์ไป Authen นะครับ เหมือน ซี เอ็กซ์ นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเข้าไปนะครับถ้าใครมี Authen ตัวเก่านะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย จะอยู่ดีนะครับแล้วก็ ใส่ password แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เข้าได้แล้วนะครับหรือบาง บางทีก็แตกไปแล้วอาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้ก็เข้าไปดูใน D Authen ซี เอ็กซ์ นะครับ เข้าไปกดใน Authen ได้เลยนะครับแค่นี้เข้าได้เรียบร้อยเลย นะครับอ่า ผมจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ